สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหาอากาศหนาวแล้วใช้ iPad ไม่ได้ พออากาศหนาว <laughs> มันจะใช้ถุงมือ ฮัลโหล ใช้อากาศหนาว มันจะวาดไม่ได้ แต่อะไรไม่ได้ แต่ว่าเรามีทางออก เอ่อ ปกติสไตลัสเนี่ยอาจจะประมาณแท่งละร้อย แพงหน่อยก็พันหนึ่ง แต่เรามี เอ่อ ทางออกที่ดีคือ <laughs> ไส้กรอกสไตลัส นี่ไส้กรอก นี่ ไส้กรอกดู นี่ลองดูนี่ จะเขียนให้ดู ปากกา นี้ ดีมาก แจ่มจริงๆ เดี๋ยวลงสีลงสี เอ้ย วาดแมว วาดแมว นี่วาดแมวยังเป็นแมวเลย นี่ปากกานี่ดีมากดีจริงๆครับ ยี่ห้อกุ๊กไก่ กุ๊กไก่จีน ยี่ห้ออะไรวะ มันต้องเป็นยี่ห้อ เอาเป็นว่ามันเป็นยี่ห้อที่ดีมาก เวลาหิวก็เอามากินได้ เวลาจะใช้ iPad ก็เล่นได้แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย